สวัสดีครับ วันนี้ก็ มารดน้ำต้นไม้ ในเทอราเรียมแก้วของผมนะ ก็วิธีการก็ง่ายๆเลย ใช้หลอดสลิงแบบนี้ นี่ผมใช้หลอดสลิงขนาดที่ใหญ่ที่สุดที่ผมหาได้แล้วนะ ประมาณ สิบ ซีซี แล้วก็รดด้วยวิธีนี้ครับ แบบนี้ก็จะทำให้แก้วไม่เปื้อนนะ เดี๋ยวผมก็จะทำ พวกเทอราเรียมแก้วไปเรื่อยๆแหละ พัฒนาฝีมือนิดนึง อยากจะทำให้มันสวยๆนะ อันนี้ก็เป็นแบบแขวน สวยงาม ก็ สามารถเอา ไปต่อเติมได้ครับ ก็เป็นพวกชั้น อาจจะดีไซน์ชั้นเป็นไม้เป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคนนะ อันนี้ก็มารดน้ำเขาสัก สองสาม วันครั้งนะ ตัวนี้ก็รดแล้ว มาตากแดด ตัวนู้นก็ นี่ซื้อมาต้นหนึ่งถูกมากเลย ไปซื้อที่ สวน ที่เขาปลูกเพาะขายครับ ก็ประมาณอันนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้า บาทหรือ ยี่สิบ บาทนี่แหละ ถ้าไปซื้อที่อื่นก็อาจจะราคาสูงกว่านี้ประมาณเท่าหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นเทอราเรียมอันใหญ่นะ ใหญ่กว่าปกติ ใหญ่กว่าอันนี้ด้วยนี่ อันนี้ก็ ขนาด สิบ เซน ตัวนี้ขนาด สิบห้า เซนมั้ง นี่เทียบให้ดู ก็ นี่ ใหญ่กว่ากันเยอะ นิดนึง ก็เดี๋ยวจะหาต้นไม้สัก อยากจะเอาใส่เป็นเซตอะครับ เซตสวยๆสักอันหนึ่ง ก็ ใส่เข้าไปอะไรประมาณนี้แหละ ขาดไม่ได้คือทรายนี่ ทรายสีขาว ว่ามันทำให้มันตัดกับ มันเข้ากับได้กับทุกๆสีเลยนะ ทรายสีขาวเนี่ย ก็จะทำให้เทอราเรียมดูสวยขึ้นครับ สวยขึ้นเยอะเลย โอเค สวัสดีครับ